สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุด มาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตและข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่ลาลีกาสเปน โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างบียาร์เรอัลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างบาร์เซโลนาคู่นี้จะลงเตะกันในเวลา ห้าทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามเอสตาดิโอเดลาเซรามิกา ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านมาเตโอ บุสเกตเฟเร มาเริ่มกันที่เจ้าบ้านบียาร์เรอัลความพร้อมในวันนี้ มาเซลิโน กาเซียโตรานไม่มีเคราดโมเรโน วิลลี่กอมวาลากวนฟอยกับอันฟอนโซเปราซาสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์แต่ปาปเกพ้นโทษแบนหนคืนสู่ทีมขณะที่เยเรมีปิโนหรือนิโคลาเปเป้พร้อมสลับลงสนามส่วนรามอนเตรา เอริกบายี่ ควรเบนาร์กับเดนิส ซูอาเรสจะเป็นสำรอง เทียโนบารีจะเล่นกองหน้าคู่อาโยเซ่เปเรสแดนกลางมีเยเรมีปิโน ซานติอาโกโกเมซานยา ดานิเอลปาเรโค อเล็กบาเอนาลงทำเกมส่วนกิโกเฟเมเนีย ราอูลอันบิโอน โลกานคอสตา เซจีกาโดนาจะลงคุมแนวรับโดยมีดิเอโกกอนเด้ลงเฝ้าเสา เรามาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนบาร์เซโลนากันบ้างความพร้อมในวันนี้ ฮันซี่ฟลิกไม่มีดานิเอลโอนโม เฟรงกี้เดยอง เฟมิโลเปส อันเดรสคริสเตนเซน โรนันอาราโฮปาบนมาตินปาเอสกาบิรากาบีกับมาร์คเบนานสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ขณะที่เฟรานโตเรสติดโทษแบนด้านเปโดรกอนซาเลสโลเปสเปตริกับมาร์กกาซาโดยังต้องรอการประเมินสภาพความฟิตส่วนเคราดมาติน ปาบนตอเร่หรือเปาบิกตอพร้อมสอดแทรกลงสนาม โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้จะเล่นหน้าเป้า โดยมีลามินยามาน เปโดรกอนซาเลส โลเปสเปตริ ราฟินยาเดินเกมรุกขณะที่มาร์กกาซาโดจะคุมแดนกลางกับเอริกกาเซียส่วนชูกุนเด เปากูบาซี อินยิโกมาติเนส อเลคานโดบันเดจะลงคุมแนวรับ โดยมีมาร์คอันเดรแทชเตเกนลงเฝ้าเสา สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ บียาร์เรอัลจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง นำทีม โดยดิเอโก กอนเด กิโก เฟเมเนีย ราอูล อันบิโอน โลกานคอสตา เซจี กาโดนา เยเรมีปิโน ซานติอาโก โกเมซานยา ดานิเอล ปาเรโค อเล็ก บาเอนา เทียโน บารี อาโยเซ เปเรส บาร์เซโลนาจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีม โดยมาร์คอันเดรแทชเตเกน ชูกุนเด เปากูบาซี อินยิโก มาติเนส อเลคานโดรบันเด เอริกกาเซีย มาร์กกาซาโด ลามินยามาน เปโดรกอนซาเลส โลเปส เปตรี ราฟินญา โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ ทัศนะของคู่นี้ บาร์เซโลนาเสียความมั่นใจลงไปไม่น้อย หลังสะดุดพ่ายโมนาโกเมื่อวันพฤหัส และยังมีปัญหาในการจัดทัพลงสนามขณะที่บียาร์เรอัลกำลังเล่นด้วยความมั่นใจ หลังออกสตาร์ทดีทีม เรือดำน้ำเหลือง จึงน่าจะสู้ได้แบบไม่เป็นรอง และมีโอกาสลุ้นแบ่งแต้มเช่นกัน แต่สุดท้ายก็ยังเชื่อว่าเจ้าบุญทุ่มยังคงเบียดชนะได้ จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าบียาร์เรอัลเปิดบ้านแพ้บาร์เซโลนาไปด้วยประตูศูนย์ประตูต่อหนึ่ง แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะสกอร์เท่าไหร่พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ จะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้น สำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆจากช่อง AI วิเคราะห์บอลแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ